สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยกับช่อง KhnMeuxng TOY นะครับก็คลิปนี้เนี่ยเราได้ไปทำการจัดมานะผมในส่วนของตัว กล่อง การ์ดนะครับผม Street Fighter นะผมจัดมาอีก3กล่องนะผมเพราะว่านะผม3กล่อง รอบแล้วนะผม EP แรกเนี่ยรู้สึก จะดวงดีไม่รู้ว่าดวงจะอยู่กับต้องจัดแบบ3กล่องหรือเปล่านะผมรอบนี้ก็เลยจัดมาอีก3กล่องนะครับผมก็เลยนี่ครับผม3กล่องที่เราได้มา เดี๋ยวผมก็1กล่องนะผมราคากล่องละ20 บาทนะครับผมนี่ครับ ก็ถือได้ว่าจัดมา3กล่องครับไม่รู้ว่ารอบเนี่ย3กล่องเนี่ยเราจะได้ในส่วนของตัวการ์ดที่เป็นเลเซอร์นะผมเป็นตัว S หรือ SR หรือเปล่านะผมเดี๋ยวเรามา แกะกันทีละกล่องนะครับผมนี่ขออนุญาต แกะทั้งหมดก่อนแล้วกันครับ นี่มาเริ่มมาที่กล่องแรกก่อนแล้วกันนะครับผมนี่ครับ เปิดกันเลยครับผม นี่ครับด้านหน้า2นะครับผม เปิดครับผม ปุ๊บปุ๊บนะครับผมฉากด้านหลังเหมือนเราจะได้ไปแล้วนะฉากเหมือนฉากตลาดนะครับ ด้านหลัง มา เปิดกันที่ใบแรกกันครับ ได้ laser card อีก1ใบนะครับผมนี่ laser card สวยงามนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผม ตัวนี้เป็นคอลเลกชัน3นะครับแล้วก็ run number อยู่ที่009ครับ ใบที่2ปุ๊บนี่ครับเราได้เป็น ตัวนี้เหมือนจะเคยเปิดได้ตอน EP ที่1นะครับ ใบถัดมาครับ นี่ เราได้ laser card อีก1ใบนะครับผม เป็นการ์ดระดับ R นะผมระดับ R เนี่ยสังเกตมันจะเป็นแบบ เหมือน R ธรรมดานะกับ2นะผมนี่ จะเป็นแบบ สังเกตไหมอันนี้จะเป็น R ก็จริงเนี่ยแต่ว่าตัว laser card เนี่ยมันจะมีเฉพาะตัวด้านหลังนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็น R ใบนี้ นี่ครับสังเกตดู2ใบนะผม ตัว R ใบนี้ผมมันจะเป็นเลเซอร์นะผมเป็นวิบวับข้างหลังนะผมแล้วก็ตัวมันจะมีขอบแบบนี้ผมจะเขียนเป็นตัวหนังสือผม Super Street นะผม Fighter 2 Collection นะครับแล้วก็ ตัวหนังสือ นี่ผมมันจะเป็นแบบทำวิบวับเป็นสีทองนะครับ มานี่ผมเป็น กล่องแรกนะผมถัดมาครับผมกล่องที่2นะครับ เหมือนรูปด้านหน้าจะแตกต่างกันนะผมนี่ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้อีกอันหนึ่งจะเป็นแบบนี้ครับ มา เปิดออกมาเหมือนฉากด้านหลังจะเป็นวัดนะครับผมเป็นฉากใหม่นะผมที่เราเพิ่งเห็นเพียงนี้ครั้งแรกครับ นี่ครับผมเป็นการ์ดใบแรกนะครับจาก ตัวซองนี้เนี่ยเราได้เป็น เลเซอร์การ์ดอีกใบหนึ่งนะครับผม นี่ สวยงามนะครับผมสำหรับตัวการ์ด ใบที่2ครับ เนี่ยใบที่2ก็ได้เป็นเลเซอร์การ์ดเหมือนกันนะผม เป็นตัวเคนนะผมการ์ดระดับ R นะครับ สวยงามนะผมสำหรับตัวการ์ด มันจะเป็นแบบเลเซอร์นะครับส่วนตัวหนังสือเนี่ยสังเกตไหมครับมันจะมีความเงานะครับผมนี่ สะท้อนแสงแบบนี้ครับ ใบที่3นะครับ นี่เราได้เป็น SR เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะผมตอน EP แรกเนี่ยเราได้ SR มาแล้ว1ตัวรอบนี้ก็ได้อีกตัวหนึ่งครับตัวเป็นตัว แคมมี่นะครับผม นี่ตัวการ์ด ก็สวยงามนะผมด้านหลังแต่รู้สึกการ์ดเนี่ย ด้านขอบทางด้านหลังเนี่ยรู้สึกจะมีสีทองมากกว่าตัวการ์ดใบแรกนะครับ สวยงามผมจะเป็นสีทองแบบนี้เลย นี่ผมวันนี้จบด้วยการ SR โชคดีอีกแล้วนะผมต้องบอกครับผม3กล่อง ถือว่าเลขสวยนะครับ กล่อง สุดท้ายนะครับผมกล่องที่3นะครับ เหมือนภาพพื้นหลังจะเป็นภาพใหม่นะครับผม หน้าซองก็ใหม่เหมือนกันนะครับผม ใบแรกครับ โอ้ นี่ เราได้ SR มาอีก1ใบครับ ซ้ำแบบนี้นะผม น่าจะต้อง ปล่อยต่อนะครับผมน่าจะปล่อยต่อแน่นอนครับผมซ้ำแบบนี้ นี่ ใครสนใจนะผมรีบเดี๋ยวไว้จะไปโพสต์ใน Shopee นะผมก็ จะแปะลิงก์แล้วกันครับ ใบที่2ครับผมนี่ ไม่คิดว่าซองนี้จะได้แบบเบิ้ลนะผม SR เบิ้ล2ใบครับ สวยงามครับผมสำหรับตัวการ์ดโคตรสวยครับ เป็นสีทองนะครับนี่ ถ้าสมมติว่าอีกใบเนี่ยเป็น SR นี่คือแบบทริปเปิลเลยนะครับผม มาลุ้นกันครับ แหม นี่เป็นตัว N นะผมการ์ดธรรมดานะครับ รู้สึกการ์ดนี้เหมือนจะเคยได้ตอน EP ที่ 1 นะครับผม เป็นการ์ดธรรมดาครับ เดี๋ยวขออนุญาตดูภาพด้านหลังนะครับ ที่บอกว่าจะแตกต่างไปนี่ครับ ภาพด้านหลังเนี่ยจะเป็นเหมือน ประเทศญี่ปุ่นนะครับผม นี่แบบนี้ส่วนภาพหนึ่งจะเป็นวัดนะครับ นี่ครับผม จะเป็นฉากด้านหลังจะเป็นฉากวัดนะครับ นี่ก็จะเป็นฉากใหม่นะผม ที่เราได้มานะครับ EP นี้โคตรคุ้มผมได้ SR มาทั้งหมด 3 ใบนะครับผม ถึงแม้จะมีซ้ำแต่ก็ ถือได้ว่าคุ้มครับ ต้องบอกว่าผมชอบนะผมสำหรับตัวงาน Street Fighter เนี่ยที่เป็น ตัวกล่องสุ่มการ์ด คือมันออกแบบมาได้แบบดีนะเพราะว่า เราไม่จำเป็นต้องไปหาตัวซองใส่การ์ดนะครับ อันนี้เป็นทั้งซองนะผมแล้วก็ มีแบบภาพพื้นหลังสวยงามแบบนี้ผม นี่ยิ่งเวลาเก็บการ์ดแล้วเนี่ย มันก็ทำให้ดูมันแบบตัวการ์ดเนี่ยดูแบบดูสวยดูน่าเก็บมากยิ่งขึ้นนะครับผม ก็ ประมาณนี้ครับสำหรับ EP ที่ 2 ก็แกะมาทั้งหมด 3 กล่องนะครับผมเรียกได้ว่าโชคดีนะครับผม รอบหน้าก็คงจะจัด 3 กล่องแบบนี้เหมือนเดิมนะครับผมเพราะว่า เหมือนดวงจะมานะกับ เซต3กล่องนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะผมใครมีคำถามถามได้ใต้คอมเมนต์นะครับส่วนที่บอกไปนะครับการ์ดนี้มันซ้ำใช่ไหมครับ ก็น่าจะ ไปโพสต์ขายใน Shopee นะผมก็ใครสนใจครับผมคอมเมนต์บอกได้นะครับเดี๋ยวจะไปโพสต์ขายนะครับผมก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมไปเลยครับไว้เจอกันครับสวัสดีครับ